อะไรให้ดู
เรื่องความอ่ะ
อ่ะ
เรื่องความอ่ะ
แล้วตัวคว่ำอยู่ไหนอ่ะ
นี่อ่ะเก้าเก้ายักษ์ดัมมี่อ่ะคว่ำตัวนี้อ่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวมีมีมีผลมีผลไอ้แต่
อันนี้เป็นคู่อะไร ให้ดูนะ นี่คู่อะไรถ่าย
เออ
เดี๋ยวก่อน
ยัง
เฮ้ยเดี๋ยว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 ขอเปิดดู
ไอ้เดี๋ยวก่อน มันเป็นไม่ได้
ถ่ายยัง
ขอขอดูดวงทีโอ้
ถ่ายยัง
ใช
มันหนึ่งอ่ะ
่
ถ่ายยัง
ขอขอดูอีกที
ถ่ายยัง
มัน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่แม่งหลอกกู
ไม่ได้
มันหลอกมันหลอกไม่ให้กูเก็บนะนะกูจะเก็บอยู่แล้ว
เอออะไร เอาเอาเป็นไงอ่ะ
เป็นไงอ่ะ
อุ้ยดีนะ
เป็นไง
คือเป็นอันดับหนึ่งอ่ะเป็นอะไรที่แบบ
โง่หนึ่งนะครับนี่ครับนี่หนึ่งนะครับ
ใส่หน้าเต็มเต็มซูมเข้าไป
แล้วถ่ายถ่ายดูนะมีหัวหนึ่งด้วย
มีหัวหนึ่ง
ซูม
เอ
อ่ะ
ซูมเข้าไป
อ
เออ
ไอ้เหี้ยนี่ไพ่มันบีบ
อ๋อไพ่มันเขาบีบนี่เขามีเขามี
อ๋อ
ไอ้เหี้ยมีสอง
เขา
โอเค
ใบนี่
ตีตองไม่
โอ
ซูม
ได้
เคโอเคโอเค
เข้าไป
นี่เขาตีตองเหตุผลเขามี
ให้อภัยแต่นี้อันนี้จ่ายก่อนนอกรอบจ่ายจ่ายก่อนจ่ายก่อนเลยคนละ
อ่าบังคับอันนี้บังคับบังคับ
เออเขียน
ร้อย
บังคับ
ไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวกูมีตังค์อยู่ข้างบน
ไม่ได้ไม่ได้ต้องจ่ายสดนี่แล้วยังมาร้องขออีกบอกไม่ได้
บังคับบังคับ ไม่เป็นไรบังคับ บังคับไปบังคับ
กติกาเขาบอกว่าไง
เก็บไปก็จบแล้วอีก
ไม่บังคับ
กูยังนั่งคิดอยู่เนี่ยเก็บดีหรือเปล่า
กูขายจัวละมี่อะ แล้วจัวละมี่ก็ถือหนึ่งไว้ต้องตีหนึ่งแน่เพราะห้าตีโดนเคแน่นอน
ไม่นึกว่ามันถือหกจิกอยู่
นะนะถ่ายยังถ่ายยัง
เจ็ดแปดแปดสิบห้า
เอ อ
เออ
เรามึงตั้งชื่อว่าอะไรเดี๋ยวกูให้จูน จูนเปิด YouTube เลย
โง่ครั้งแรกในชีวิต
โอ้โห
อะไรเกมด้วยบอกให้